สวัสดีครับคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมที่เข้ามาชมในช่องของผมนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง เลี้ยง หนูขวัญหนูตะเภาไปทำไม เลี้ยงไปเพื่ออะไร ก่อนอื่นเราต้องตั้งคำถามให้กับตัวเองก่อนนะครับ ว่า เราอยากได้หนูมาเลี้ยงสักตัวหนึ่งเราจะเลี้ยงไปทำไม สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมชอบมาก ผมเป็นคนชอบเลี้ยงหนูแล้วก็เคยเลี้ยงหนูใจแอนมา แล้วก็หนูแฮมสเตอร์ครับ แล้วทีนี้พอมาเห็นหนูขวัญกับหนูตะเภาเนี่ย มันมีลักษณะคล้ายหนูแกตบี้ของเมืองนอกนะครับที่เขาเลี้ยงกันซึ่งมันมีราคาสูงแต่ว่า ผมมีกำลังทรัพย์แค่นี้แต่อยากเลี้ยงอ่ะ มันอาจจะเป็น เขาเรียกอะไรนะถ้าเกิดเป็นสินค้ามันอาจจะเป็นของ ลอกเลียนแบบแล้วกันแต่จริงๆมันก็สายพันธุ์เดียวกันแหละครับแต่ว่าพอมาอยู่เมืองไทยก็ผสมข้ามสายพันธุ์ผสมกันไปผสมกันมา บ้านเราก็เลยตั้งเป็นหนูขวัญหนูตะเภามันก็เลยกลายพันธุ์ลักษณะไม่ผ่านไม่เหมือน หนูแกตบี้นะครับที่มาจากเมืองนอกอะไรเงี้ยสายพันธุ์ไม่แท้อะไรเงี้ยก็ เอามาเลี้ยงดูอยากลองเลี้ยงนะครับผมก็อยากรู้ว่าเอ๊ะ เลี้ยงแล้วเราจะได้อะไร สิ่งที่ เราได้จาก การเลี้ยงหนูนะครับ ก็คือเมื่อเราซื้อมาเลี้ยงแล้วเนี่ย เป้าหมายแรกของเราแหละเราอยากได้สัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงอ่ะสักตัวหนึ่ง อยากลองเลี้ยงดู ไม่รู้ว่า ดีไม่ดีแต่ก็อยากลองเลี้ยงใช่ไหมครับ เออพอทุกๆครั้งที่ผม เอาหนูของผมเนี่ยไปขายนะครับ ผู้ซื้อนะครับที่จะมาซื้อหนูเนี่ย เป็นมือใหม่เนี่ยที่ไม่เคยเลี้ยงเลยไม่เคยเลี้ยงเลยบางคนก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมา ก็ไม่รู้ว่าจะซื้อไปทำอะไร เออ ผมบอกก่อนว่า เขาเป็นสัตว์เลี้ยงชนิดหนึ่งที่มีความน่ารักแล้วกัน เลี้ยงไปทำอะไร ผมบางทีผมก็ลังเลนะเอ้ยเดี๋ยวเลี้ยงไปทำไมเออแต่ผมมีเป้าหมาย ผมเลี้ยงเพราะว่า ผมอยากเห็นพัฒนา พัฒนาการของหนูของผมเนี่ย ว่า จะมีลูกกี่ตัว แล้วก็อยู่กับเรากี่ปี แล้วก็สามารถเอาไปเป็นอาชีพได้ไหม ผมเลี้ยงจนสามารถเอาไปเป็นอาชีพได้นะครับหนูขวัญหนูตะเภาหนูใจแอนหนูแฮมสเตอร์สัตว์เลี้ยงประเภทนี้นะครับสามารถเลี้ยง แล้วเป็นอาชีพให้กับ ผู้เลี้ยงได้เลยนะครับ ถ้าเราศึกษาดีๆเราก็ มีแหล่งขายตามร้าน สัตว์เลี้ยงต่างๆเพราะว่าสัตว์เลี้ยงประเภทนี้ครับ เลี้ยงง่ายโตไวแล้วก็ขายง่ายด้วยนะแล้วก็ราคาที่ขายเนี่ยก็ไม่ได้แพงมาก นะครับ แล้วก็ต้นทุนในการเลี้ยงเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงแบบพอเพียงหรือว่าเลี้ยงตามบ้านแบบไม่ได้ให้อาหารเม็ดอาหารแบบดูแลดีๆเนี่ยต้นทุนก็จะถูกมากนะแต่ถ้าเราให้อาหาร แบบเป็นอาหารเม็ด อาหารเฉพาะของเขาเนี่ย มันก็จะสูงหน่อย เราอาจจะขาดทุนนะครับ ต้องคิดดีๆก่อนที่จะขายนะ ถ้าจะเลี้ยงขายต้องคิดดีๆนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณคิดจะเลี้ยงขายเนี่ย มันจะไม่ได้เลี้ยงแค่สองตัวครับ เราจะเลี้ยงสิบตัว ยี่สิบตัว สามสิบตัว ผมต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นภาระอันหนักอึ้งของผู้เลี้ยงเลย ถ้าคุณไม่เคยเลี้ยง คุณจะบอกเลยว่ามันเป็นภาระ อ่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมเคยเลี้ยงมาแล้วครับ สามสิบกว่าตัวแล้ว ผมเลี้ยงเป็นอาหารเม็ดหมดเลยนะครับ แล้วก็จะต้องเสียตังค์ซื้อขี้เลื่อยนะครับ จากร้านสัตว์ เพราะว่าผมเปลี่ยนทุกอาทิตย์ แล้วมันก็จะเป็นปัญหามากๆ เพราะว่าน้องกินเก่งนะ เราผมใส่อาหารเม็ดไว้เนี่ย ใส่กระป๋องไว้ให้อะครับ ก็กำมือหนึ่งนะครับ กำมือสองกำมือใส่ไว้นะครับ ให้เขาพอกินหมดภายในหนึ่งวันนะ เชื่อไหมครับ ผ่านไปไม่ถึงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ย น้องกินไม่เหลือเลย กินหมดเลี่ยมเลยครับ แล้วก็ให้แตงนะครับ อ่า สองตัวผมจะเลี้ยงเป็นคู่นะครับ เลี้ยงเป็นคู่ ให้คู่ละหนึ่งลูกนะครับ ต่อหนึ่งวันนะฮะ ต่อหนึ่งวัน แต่ถ้าเกิดไซส์ใหญ่แบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะให้เป็นสองลูกนะครับ ก็ตีไปตัวละลูกนะครับ แตงถุงหนึ่งก็จะเป็นแตงถุงสิบโลนะครับ แล้วอาจจะใส่น้ำไว้ให้ แต่ส่วนใหญ่ของผมก็จะไม่ค่อยกินน้ำนะครับ ใส่ไว้ก็คว่ำทิ้งหมดเลย ผมก็เลยตัดปัญหาโดยการให้แตงกวาแล้วกัน ให้ผักแล้วกัน ที่มีน้ำนะครับ ไว้เลี้ยงเขา การเลี้ยงหนูขวัญหนูตะเภานะครับ มันมีประโยชน์นะครับ อันประโยชน์ข้อที่หนึ่งเลย เป็นเพื่อนของเรา มันทำให้เราไม่ต้องยุ่งกับสิ่งมากมายในที่เราต้องเจอทั้งวันนะครับ เรากลับมาเล่นกับเขา มาคุยกับเขา มาอยู่กับหนู มานั่งเล่นกับหนู จับเล่น จับเอามือลูบคำอะไรเงี้ย เออ เราเห็นเขาตลอดใช่ไหม เราก็จับมาเล่น จับมากอดอะไรเงี้ย เราก็สามารถละตัวเองจากสิ่งรอบๆ จากภายนอกมาผ่อนคลายมาเล่นกับสัตว์เลี้ยงของเรา แล้วบางครั้งก็ไม่ต้องจับโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อเล่น Facebook ได้เลยนะ แล้วใครที่มีลูกนะครับ อันนี้ผมอยากแนะนำนะ อยากลองให้ลองเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่ง อ่า อันนี้เรื่องจริงครับ บางครั้งเราไม่รู้ว่าจะให้เด็กๆอยู่กับสิ่งใด หรือไม่รู้ว่าจะให้เด็กๆทำอะไรอ่ะ อันนี้การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ย ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อ่า ถ้าใครมีแมวอยู่แล้วก็เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาอะไรเงี้ย แต่หนูขวัญกับหนูตะเภาเนี่ยมันจะไม่เหมือนแมวหมาที่เราเลี้ยงนะครับ บางทีแมวหมาใช่ไหมครับ เล่นกับเราแล้วก็อาจจะยุ่งเราตลอดเวลา แต่เนี้ยไม่ค่อยยุ่งกับเราก็คือเราสามารถอุ้มไปไหนก็ได้กอดได้เต็มไม้เต็มมือ แล้วก็จับมาเล่นได้ตลอดเวลา นะครับ แถมเป็นเพื่อนที่ไม่กัดเราด้วยนะ เออ แล้วก็เราสามารถอยู่กับเขาได้ตลอดเวลา แล้วไม่ยุ่งกับเราด้วยครับ อันนี้นะครับ นั่นเป็นประโยชน์มากๆนะ สำหรับใครที่มีเด็กนะครับ ลองเลี้ยงหนูขวัญและหนูตะเภาไว้เป็นเพื่อนกับน้องๆนะครับ แล้วจะมีความสุขครับ เพราะว่าเขาเป็นมิตรกับทุกๆคนจริงๆ แล้วก็ ประโยชน์ข้อต่อไปก็ที่ที่ที่สัมผัสมาตลอด นะครับ ประโยชน์ข้อต่อไปก็คือ เลี้ยงแล้วเนี่ย เราสามารถให้เขาเป็นเพื่อนกับเราได้ตลอด มันอาจจะไม่ได้เฝ้าบ้านได้เหมือนหมาเหมือนแมวอะไรครับ แต่ เขาเป็นเพื่อนให้เราไม่เหงาได้ บางทีเราเครียดๆจากการทำงานมาเรากลับมาใช่ไหมครับ เราเลี้ยงหนูตะเภาไว้เนี่ยเราก็ เราอุ้มมาเล่นได้เอามากอดได้ แล้วเขาก็ไม่ยุ่งกับเรามาก เราก็จะมีความสุข ประโยชน์ของมันหลักๆก็คือมันเลี้ยงเพื่อผ่อนคลายความเครียดกับเรา จากการที่เรากลับจากทำงานยุ่งๆมา เราก็มาอยู่กับเขาสักนิดนึง มาเล่นกับเขาสักนิดนึง อย่างเงี้ยครับ เราก็จะมีความสุข มันเป็นการมอบความสุขให้กันและกัน นะครับ อืม จุดประสงค์ของการเลี้ยงของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ผมไม่สามารถไประบุได้ว่า บางคนอาจจะเลี้ยงเพื่อค้าขาย บางคนอาจจะเลี้ยงเพื่อ ความน่ารัก แต่สำหรับผมเนี่ยผมเลี้ยงไว้สำหรับขายนะ ผม ผมพูดตรงๆเลยว่าผมเลี้ยงไว้เพื่อขาย แรกๆอ่ะ ผมเลี้ยงครั้งแรกอ่ะ ผมเลี้ยงเพราะความน่ารักของหนูแล้วกัน หนูสองชนิดเนี่ย หนูขวัญกับหนูตะเภาเนี่ย ผมเลี้ยงไว้เพื่อความน่ารักครับ ผมอยากเห็นพัฒนาการของหนูสองตัว ผมก็เลยซื้อมาเลี้ยง พอเลี้ยงไปเรื่อยๆ เริ่มรู้ละ ว่ามันเลี้ยงไม่ได้ยากนะ มันเลี้ยงง่ายนะ แล้วมันสามารถพัฒนาต่อยอด ไปเป็นอาชีพได้เลย ใครที่อยากประกอบอาชีพเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงหนูเนี่ย ก็เป็นอีกอาชีพนึงนะครับ แล้วก็มีร้านที่รับซื้อนะ เออ แล้วก็มีคนที่ซื้อด้วยนะ คนที่เขาชอบอะ ราคาค่า ค่าตัวของหนูเนี่ย ลูกที่คลอดออกมา ก็ราคาหลักร้อยต้นๆ ไม่ได้แพงมากนะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สำหรับ ที่เราส่งตามร้านนะครับ ร้านก็จะไปขายต่อในราคาที่ สองร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อย อันนี้เราก็จะเจอในท้องตลาดทั่วไป แต่สำหรับราคาที่เราขายให้กับ ผู้เลี้ยง นะครับ หรือคนที่ตามเพจผมไปนะครับ ขายหนูขวัญเพชรบุรีผมจะขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็นราคาเบื้องต้นนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อบางครั้งคนที่ซื้อไปเขาอาจจะไปขายต่อก็ได้นะ อ่า เขาอาจจะไปขาย สองร้อย หรือ สองร้อยห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่คุณ แต่ผมขายในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อ่า ใครสนใจก็แวะไปดูได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีสัตว์เลี้ยงให้ คุณได้เลือกอยู่ นะครับ อันนี้ผมเลี้ยงเองแล้วก็ ผมอยากประกอบอาชีพ อ่า ผมพูดตรงเลยว่าผมเลี้ยงเพื่ออยากประกอบอาชีพ ผมก็เลยสนใจที่จะเลี้ยง แล้วลองเลี้ยงดู สิ่งที่เราเจอต่างๆ ปัญหาต่างๆที่เราเจอเนี่ยครับ มันทำให้เรา สามารถเอาอธิบายให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ทำคลิปสอนให้กับเพื่อนๆได้อีกนะ อ่า บางทีเราบางคนซื้อไปไม่รู้นะครับ ผมจะอธิบายเสมอว่า อ่า คุณจะต้องเจออะไรบ้างเมื่อ คุณเอาไปเลี้ยงนะครับ ผมจะคอยบอกตลอดนะครับ นั่นมันคือสิ่งที่คุณต้องเจอ เพราะว่าบอกเลยว่าไม่เหมือนสัตว์เลี้ยงชนิดอื่น กลางวันเขานอน กลางคืนเขาตื่นนะครับ ร้องทุกครั้งที่หิวและอยากกินเนี่ย เพราะฉะนั้นผู้เลี้ยงทุกคนต้องตั้งคำถามนะครับว่า เราเป็นมือใหม่เนี่ย เราเลี้ยงเพราะอะไร เพราะความชอบหรือเปล่า ถ้าคุณเลี้ยงเพื่อความชอบคุณซื้อเถอะครับ คุณจะไม่เสียตังค์เลย ไม่เสียใจเลย ไม่เสียตังค์เสียแน่ๆครับ แต่คุณจะไม่เสียใจที่คุณได้เลี้ยง แต่ถ้าซื้อเพราะ อยากได้ ผมแนะนำว่าคิดก่อน นะครับ หรือ อยากได้แหละ ซื้อแล้ว มีตังค์แล้ว ซื้อก่อนเลย ซื้อมาตัวเดียวก่อนนะครับ เพราะอะไรครับ มันจะได้ไม่เป็นภาระของคุณในภายหลัง เพราะว่าบางครั้งเราไม่รู้ว่าซื้อมาลองเลี้ยงก่อนหนึ่งตัว ให้รู้ว่าเราเจอปัญหานะ แต่ถ้าเรารับกับเขาได้ เราก็ซื้ออีกหนึ่งตัวเพื่อมาคู่กัน อ่า แต่ถ้าคุณรับไม่ได้เนี่ย คุณเท่ากับคุณทิ้งสองตัวหรือบางทีบางคนเอาไปปล่อยอย่างเงี้ยครับ เอาไปปล่อยอย่างเงี้ย มันหา เลี้ยงตัวเองไม่ได้ครับ ถ้าเราเลี้ยงมาตลอด มันกินทุกอย่างที่อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ มันกินทุกอย่าง เขากินทุกอย่าง เพราะฉะนั้นการปล่อยไปเนี่ย ตายแน่นอน ยังไงก็ตายครับ อาจจะโดนสัตว์อื่นกิน หมาแมวเอาคาบเอาไปกิน อาจจะไปกิน ถ้าไม่ ถ้าไม่ตายเพราะน้ำมือหมาแมว อาจจะไปเจอ พวกเศษ ขยะเศษอาหารต่างๆที่มันหล่นตามพื้น น้องก็กินแล้วก็ตายอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเป็นภาระมากๆเลย เพราะฉะนั้นมันจะเป็นภาระของคุณด้วย แล้วก็ยังเป็นปัญหาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่ คุณจะซื้อเนี่ย คุณคิดก่อนนะครับ คิดก่อน เออ คุณลองดูคลิปที่ผมทำก็ได้นะครับ ว่าคุณต้องเจออะไรบ้างนะครับ อ่า แล้วก็ประโยชน์ที่ได้จากเขาเนี่ย คุณได้แค่ อาจจะไม่ได้เยอะมาก นะครับ อย่างน้อยคุณก็มีความสุขที่คุณได้เลี้ยง แล้วก็คุณเห็นการเจริญเติบโต แล้วก็คุณคุณมีเพื่อน มีมิตรที่ดีแล้วกัน อ่า นะครับ แล้วก็ไม่ต้องคาดหวังมาก บางทีบางคนลังเลครับ นะครับ เข้าใจก็เลี้ยงก็อยากได้ ไว้เฝ้าบ้านอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้แน่นอน แต่ว่าเลี้ยงไว้เป็นเพื่อน อ่า เห็นพัฒนาการ เอามาฝึกนู่นฝึกนี่ อะไรเงี้ยครับ เป็นประโยชน์ มีเด็กเล็กก็เลี้ยงง่าย แล้วก็เป็นมิตรกับทุกคน น่ารัก มีความน่ารักแน่นอน ใครเห็นใครก็ชอบนะครับ อันนี้ฝากไว้กับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากลองเลี้ยง แล้วก็พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ